อึดอัดค่ะ อึดอัดพุงมากๆเลยค่ะแม่แม่ขา
ทำไมอะครับส้มจุกมันเกิดอะไรขึ้น
พี่แอดเดี๋ยวนี้นะเวลาส้มจุกขยับตัวนะ มันตึงไปหมดเลยค่ะ ส้มจุกไม่รู้เลยค่ะว่าเป็นเพราะอะไร
อ้วนไง
ใครอ้วนพี่แอดเหรอคะ
ส้มจุกไงที่อึดอัดมันเกิดจากส้มจุกอ้วนไงลูก
ไม่ได้อ้วนนะคะ
ส้มจุกดูเหนียงหนูสิคะ วันก่อนเนี่ยคุณแม่หนูนายังทักมาเลยนะว่าหนูอะเหนียงเยอะมาก
พี่แอดเขาเรียกว่าอยู่ดีกินดีค่ะ เลยมีเหนียงให้เห็นเด่นชัด และที่สำคัญนะคะ เหนียงเยอะขนาดนี้มีไว้เพื่อรองรับการเจริญเติบโตในอนาคตต่างหากล่ะคะพี่แอด
ไม่อ้วนก็ไม่อ้วน ลองวิ่งออกกำลังกายเยอะๆ วันละ สิบยี่สิบ รอบในคอก ไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ความอึดอัดมันจะหายไป เหลือไว้ก็คือ ร่างกายที่ฟิตและก็เฟิร์มมากๆไงล่ะคะ
ฟิตและ firm เนี่ยมันคืออะไรล่ะคะพี่แอด ส้มจุกเนี่ยเป็นช้างส้มจุกนี้เข้าใจค่ะ
อ๋อ ถ้าความหมายของพี่ก็คือ หุ่นดีร่างกายแข็งแรงได้สัดส่วนที่สวยงามไงล่ะคะส้มจุก
ตอนนี้เนี่ยหุ่นส้มจุกก็ดีอยู่นะคะ เพียงแต่ว่ามันมีบางอย่างซ่อนเร้นและปิดบังเอาไว้อยู่ค่ะพี่แอด มิอยากให้ใครเห็นเดี๋ยวเขาจะว้าวุ่นเอา เกิดมาเป็นคนสวย หนุ่มๆมักจะมาแอบมอง มันน่าเบื่อมากๆเลยค่ะ อยากอยู่เฉยๆ ไม่อยากเด่น ไม่อยากให้ใครมองส้มจุกด้วยค่ะ
อืม ซ่อนซะมิดสนิทเลยเนาะ ส้มจุกเนี่ยเขาโตขึ้นเยอะเลยนะครับทุกคน เราลองสังเกตดูหุ่นและรูปร่างของเขา เขาตัวใหญ่ขึ้นผิดหูผิดตามากๆเลยครับ และรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยเขาจะนิ่งขึ้นมากพอสมควรด้วยครับ เข้าใจว่าทางโคชบาลคงกำลังปรับให้ส้มจุกเขาอยู่นิ่งๆ เพื่อให้ง่ายต่อการตรวจสุขภาพในอนาคต ก็น่าจะสอนได้ผลเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ดูสิครับ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่เพิ่มเข้ามา รู้สึกว่าเขาเนี่ยขยันดีดมากๆเลยครับ นาทีนี้ถ้าใครอยู่ใกล้ นาทีนี้เนี่ยถ้าใครอยู่ใกล้คงต้องระมัดระวังตัวมากพอสมควรครับมาดูส้มจุกมีนาอาบน้ำกันดีกว่าครับ เราไม่ได้เห็นส้มจุกมีนาอาบน้ำมานานมากๆแล้วล่ะ มาดูกันว่าเขาเนี่ยจะเปลี่ยนไปไหมครับ เรื่องอาบน้ำยังเหมือนเดิมครับ ลีลาของเธอเนี่ยดูๆก็ยังดูเยอะอยู่ ยังติดเล่นมากพอสมควร ถึงว่าสิครับลุงแทนไม่กล้าเข้าไปอาบน้ำในคอกด้วยแน่นอนครับ เพราะตอนนี้เนี่ยลุงแทนคงสู้แรงของเธอเนี่ยไม่ไหวแล้วล่ะครับ วันนี้ผมมีข้อมูลเพิ่มเติมมาให้ฟังกันนิดหน่อยครับ ในช่วงฤดูฝนเนี่ยธรรมชาติจะสร้างดอกยางให้กับฝ่าเท้าของช้าง เพื่อกันลื่นด้วยนะครับ ช้างเนี่ยไม่ได้ยืนบนฝ่าเท้าเหมือนเรานะครับ แต่การยืนของเขาก็คือยืนบนนิ้วเท้าและก็เล็บ ไม่ต้องงงนะครับ ธรรมชาติเขาสร้างมาแบบนี้ ถึงแม้เขาจะตัวใหญ่ แต่ธรรมชาติเขาสร้างความสมดุลให้กับช้าง ให้สามารถใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ได้นั่นก็คือเขาจะมีก้อนไขมันที่เราเรียกว่า คุชชั่นแพด ซึ่งทำหน้าที่ลดแรงกระแทก และกระจายแรงการลงน้ำหนักให้เกิดความนุ่มสบาย บริเวณที่ฝ่าเท้าของเขาครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีสัตว์หลายๆชนิดที่ตัวใหญ่ก็ไม่ได้ยืนบนฝ่าเท้าเช่นเดียวกันกับช้างนั่นก็คือม้าและก็วัวครับ ลักษณะการยืนก็คล้ายกับช้างเลยครับ ขอบคุณข้อมูลความรู้และคลิปที่น่ารักจากทางโคชบาลนะครับ ส้มจุกครับ เป็นเด็กดีขยันเรียนด้วยนะ แม่ๆและพี่ๆทุกคนเนี่ยเป็นห่วงและก็รักหนูมากนะ สู้ๆนะลูก